คุณรู้ไหมว่าผมสร้างตัวเองเนี่ย ดังแรกเลยจาก คือพูดถึง skill อะไรเงี้ย อันนั้นลองมาหมดเลยนะครับแต่มาจาก ทัศนคติแล้วก็การทำสมาธิและการตั้งจิต ตั้งจิตยังไงที่คุณจะได้ เวลาคุณนั่งสมาธิเนี่ยขอให้มีการตั้งจิต พูดอีกทีนะเวลาคุณตั้งสมาธิเนี่ย เนื่องไหนๆก็ทำสมาธิมาแล้วใช่ไหมอ่ะเวลาทำสมาธิเนี่ยเวลาคุณทำสมาธิจุดมุ่งหมายของทุกการทำสมาธิทุกเทคนิคการทำสมาธิมันคือ การเชื่อมต่อกับพลังมหาปัญญา ทุกศาสนาสอนแบบนี้หมดนะครับ ถ้าคุณเข้าใจจุดประสงค์นะครับทุก ของการนั่งสมาธิมันคือการนั่ง stillness มันคือการ จูนสู่ความเงียบทุกคนนะครับ4ขั้นตอนทำสมาธิดึงดูดเงิน เดี๋ยวจะมาบอกใครยังไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนนะผมบอกได้เลยว่าการทำสมาธิเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆเวลาคุณตั้งจิต มันมีค่าเท่ากับคนล้านคนที่ไม่ตั้งจิต
ว้าว
นี่อับราฮัมฮิกส์พูดเอง
คำทองคำมากอ่ะ
จริง
จริงจริงจริง
เวลาคุณตั้งจิตก่อน มีค่าเท่ากับล้านคนที่ไม่ตั้งจิต ถ้าคุณตั้งจิตเพียง68วินาทีนะ
อือหือ
มันมีค่าเท่ากับอะไรหรือว่าเท่ากับ1ล้านชั่วโมงของการใช้แรงกาย ตั้งจิตแบบเพียวๆนะ
อืม
68วินาทีเพียวคือบริสุทธิ์ก็คือไม่ค้านตัวเองเดี๋ยวผมจะมาสอนว่าตั้งจิตยังไง68วินาทีแล้วไม่ค้านตัวเองข้อแม้คือไม่ค้านตัวเองไม่มีต่อต้านนะไม่มีแรงต้านคือบริสุทธิ์ตั้งจิตแบบบริสุทธิ์ทำยังไงอยากรู้ไหมตั้งจิตแบบบริสุทธิ์
อืม
อันที่หนึ่งเลยเขียนข้อหนึ่งเลยดีกว่าตั้งจิตแบบบริสุทธิ์
อือหือ
ต้องตั้งจิตแบบบริสุทธิ์แล้วเดี๋ยวผมจะมา demonstrate ว่า68วินาทีคุณจับเวลาเลยนะตั้งเวลาเลยว่าผมทำ68ถึงวินาทีถึงไหม อาจารย์ทำให้ดูว่าคุณทำยังไงว่าคุณว่าทำยังไงแล้วเวลาคุณตั้งจิต68วินาทีแบบบริสุทธิ์นะคุณจะ มีเท่ากับชดเชยแรงกายที่ต้องไปทำ1ล้านชั่วโมง คนส่วนใหญ่ทำแบบนี้คนส่วนใหญ่เวลาตั้งจิตเนี่ย เขาจะตั้งจิตแล้วก็เนี่ยฉันอะโคตรอยากได้เงิน ฉันอะโคตรอยากจะได้แบบมีรายได้ไม่ต้องเหนื่อยๆสักทีแม้แต่ว่าคนแบบนั้นเนี่ยมันจะมีเหรอในโลกโอ้ยแต่แล้วปุ๊บนี่ยังไม่ถึง2วินาทีเลยนะเขาต้านตัวเองละ
อืมอืม เถียงละเออ
ถ้า
อืมอืมอืม
แล้ว2วินาทีเขาต่อออกแรงต้านแล้วแนะนะอะไรอะคีย์คือคำว่าแต่ พอมีคำว่าแต่ปุ๊บคือจบเลยเขา cancel ทุกอย่างที่เขาตั้งจิตมา เขา cancel ทุกอย่างที่เขาตั้งจิตมา ประเด็นคือเวลาคุณนั่งสมาธิแล้วจูนกับมหาปัญญาเนี่ยคุณจะลดแรงต้านน้อยลงมากเลย มันจะง่ายกว่าเยอะแล้วยิ่งถ้าคุณได้รับการที่แบบ คือผมช่วงหลังๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าคนที่เรียนเนี่ยถ้าผมไกด์เขาในตอนให้เข้าไปอยู่อัลฟา ถ้าโดยใช้คำพูดอ่ะค่อยๆใช้คำพูดให้เขาเข้าไปอยู่อัลฟาแล้วก็มีเพลงเบาๆนิดหน่อยเพลงที่แบบจัดมาสำหรับอัลฟาเลยนะ
อือหือ
เขาจะหลุดสมาธิได้ ไม่ค่อยสุดหลุดสมาธิแล้วเขาสามารถไปอยู่อัลฟาได้เร็วมากแล้วช่วงนั้นเนี่ยพออยู่อัลฟาปุ๊บผมจะสามารถสะกดจิตเขาได้คือเรียกว่าไม่ได้ว่าสะกดจิตเรียกว่าใส่โปรแกรมใหม่
อืม
ได้ง่ายมากและทำให้เขานี่ไม่ต่อต้านหมายความว่าใส่
เพราะเขาอยู่ในโฟลว์แล้ว
ใช่
อืม
เขาถ้าเกิดเขาใส่โปรแกรมอะไรเข้าไปเนี่ยผมใส่โปรแกรมอะไรให้เขาเนี่ยคือเขาไม่ต่อต้านละ
อือฮึ
มันง่ายกว่าเยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะถ้าคุณอยู่อ่ะ สมมุติถ้าคุณอยู่ในเบต้าเบต้าคือคลื่นสมองที่เราใช้ปกติเนี่ยทุกวัน
คิดคิดทำงานนั่นนี่นู่นอ่ะ
คิดโน้นคิดนี่ ใช่ใช่ อารมณ์มันจะเป็นแบบนี้นะคนทั่วไปนะ คนทั่วไปก็จะเป็นแบบ ฉันเนี่ยอยากจะมี แฟนคนใหม่ที่หล่อๆโอ้ยแต่ว่าแม่งคนแบบเรานี่จะไปทำได้เหรออ่ะมันยังไม่ถึงวินาทีเลยนะ
อ่ะ เขาน่าจะได้หมดไปหมดแล้วล่ะ
อ่ะแต่ ใช่
แล้วก็อะไรเงี้ยหมดอืม
ใช่ ใช่ แล้วนี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะวิธีการที่สมมติเอา17วินาทีก่อนง่ายๆ17วินาที ที่คุณเวลา17วินาทีคุณโฟกัสได้17วินาที มันเท่ากับแรงงาน 1,000 ชั่วโมงเช่นอยากมีเงินเหลือเฟือไม่ต้องใช้ไม่ต้องทำงานทั้งชีวิตแหมมันน่าจะดีนะแล้วฉันจะทำอะไรกับมันดีวะโอ้ยฉันน่าจะวันๆนะกูจะทำแต่สิ่งที่ชอบเท่านั้นเองแล้วฉันจะอยู่ที่ไหนดีกูจะต้องอยู่ที่แบบว่าคอนโดหรูๆอ่ะแล้วก็แบบว่ามองไปแล้วก็มีแต่ทะเลหรือแม่น้ำสวยๆนะแล้วก็งานก็ทำเฉพาะที่อยากทำเท่านั้นเลยแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างนะฉันจะเลือกเอาคนที่ชอบเท่านั้นเลยฉันจะไม่ยอมไปทนทำงานกับคนที่ อยู่ที่ทำงานอีกแล้วแต่มันจะเป็นกับคนที่เจ๋งๆแล้วจะเป็นคนที่ฉันเลือกเขามาในชีวิตแล้วฉันจะไม่ทำอะไรหนักเหนื่อยเลยมันจะเป็นอะไรที่แบบดีมากแล้วฉันจะเที่ยวทั้งวันเลย เกิน34วินาทีแล้วด้วยซ้ำเมื่อกี้เนี่ยตั้งแต่ผมเริ่มพูดไม่มีแรงต้านเลยสักคำเดียว
แล้ว
ไม่เคยมีคำว่าแหมมันจะคงจะไม่ได้หรอกข้อ2คือถามตัวเองว่า มันน่าจะดีนะ ถ้า มันน่าจะดีนะ ถ้า นี่แล้วผมจะให้ข้อเทคนิคแพงอีกอันหนึ่งนะครับทุกคนอย่า หยุดตัวเอง ด้วยคำว่ามันจะมาอย่างไงวะ
อืม
ให้คิดผลลัพธ์อย่างเดียว ที่คุณอยากได้
อืม
อย่าไปคิดว่าคิดว่าเนี่ยอยากจะได้ สาวสวยขนาดนี้เป็น ภรรยาอยากได้สามี หล่อขนาดนี้รวยขนาดนี้เลิศขนาดนี้เก่งขนาดนี้
อืมอืมอืม
แล้วมันจะมาเอากูเหรอวะ จบ
แล้วคือคนส่วนใหญ่คิดอย่างนี้ด้วยนะประเด็น
ใช่
เออ
แล้วมันคิดคำต่อไปของเขานะคุณจำไว้
อืม
เวลาของใครคิดฝันใหญ่ๆอะไรนะ
อืมอืม
ฝันแบบที่ตัวเองชอบ คำต่อไปที่เขาจะคิดคือ วางแผนต้องวางแผนทันทีทำทันที ต้องวางแผน
plan action plan
ใช่ แล้วไม่แล้วพอเราวางแผน แบบต้องถ้าเกิดเขาคิดไม่ออกว่าจนสุดอ่ะมันได้ยังไงเขาเสียกำลังใจเลย
อืม อืมมันก็เลยเป็นที่มาไงเขาบอก planning มันคือ plan แล้วนิ่ง ไม่ค่อยได้ทำไม่มีแรงบันดาลใจ plan นิ่งๆนิ่งไปนิ่งมาไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยนะ
ไม่แต่คีย์คืออย่างนี้ เวลาคุณคนส่วนใหญ่เนี่ยพอตั้งเป้าเนี่ยหรือฝันอะไรบางอย่างเนี่ยที่มันดูแล้วเกินตัวเขาหรือว่าดูแล้วมันเป็นอะไรที่เราโดนใจจริงๆอ่ะ
อืม
คือถ้าไม่เกินตัวคุณคุณจะโดนใจเหรอ
ใช่ใช่
เก็ตป่ะ
ใช่
ต้องเกินตัวเท่านั้นมันถึงจะโดนใจแล้วต้องที่กูไม่ถ้าไม่รู้ตอนนี้ดีมากเพราะไม่รู้ว่ามันจะมายังไงดีมากทำไม เพราะแปลว่า มันเป็น ความฝันจริงๆมันเป็นอะไรที่แล้วก็ไอพอคุณไปคิดว่าเฮ้ยมันจะมายังไงวะ มันกลายเป็นงานละ
อืม
มันกลายเป็นงานแล้วคุณจะแล้วคนส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกว่าจะมายังไง ถ้าเกิดมันฝันดีจริงฝันของเจ๋งจริงๆนะคุณจะรู้แค่ step แรกๆ
อืม
คุณจะ key คือให้เริ่มทำ step แรกๆที่มันน่าจะใช่อ่ะลองดูก่อนเข้าใจไหมแต่คนส่วนใหญ่ไม่เป็นอย่างนั้นผมการันตีนะผมบอกคุณเข้าใจต้องเข้าใจเรื่องนี้นะ
อืม
คุณไม่จำเป็นต้องเห็นทางจนจบ
จริง
ไม่จำเป็น ไอ้ฟังอะไรที่คุณอยากได้อะฝันไปเลยทั้งวันทั้งคืนอะฝันไปเลยฝันไปเลยจนฝันแล้วอารมณ์ดีแปลว่าใช่ฝันแล้วคุณยิ้มแปลว่าใช่ฝันแล้วชอบแปลว่าใช่ อย่าไปฟังคนอื่นห้ามฟังคนอื่นคุณเวลาคุณค้านตัวเองคุณกำลังมีแรงต้านนั่นคือข้อหนึ่ง คุณกำลังมีแรงต้านเข้าใจป่ะคุณกำลัง stop แล้วคุณกำลังไม่ถึง17วิละคุณไม่ถึง68วิละ
อืม
เวลาคุณค้านตัวเองบอกมันจะมาได้ยังไงวะจบ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบฟังไลฟ์ครูวันนี้หรือฟังไลฟ์อาจารย์บัณฑิตมานานแล้วรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกฉันทำไม่ได้แล้วนี่นู่นแต่คุณน่ะเลือกที่จะเปิดประตูเป็นไปไม่ได้มันก็เรื่องของคุณเข้าใจปะแต่ของครูคือวันนั้นเนี่ยเฮ้ย เป็นไปได้
เห็นเลยคือผมเปิดให้เห็นเลย inbox มันเป็นยังไง
แล้ววันนั้นจำได้ไหมที่พี่เชื่อมแบบกับทีวีอ่ะ
เออใช่
คือ inbox อ่ะ
ผมเชื่อ inbox กับทีวีเลยให้คนเห็นเลย
กับทีวีแล้วก็เปิดทีวีอ่ะแล้ว inbox อ่ะมันไม่ใช่การที่เข้ามาถามว่ากี่บาทกี่บาทมันคือการที่โอนแล้วค่ะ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 แล้วทุกแบบวินาทีหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่ทุกนาทีนะทุกคนวินาทีในขณะที่บอกว่าเนี่ยที่บอกเนี้ยว่าทุกคนเตรียมตัวนะ
ใช่ใช่
CF ตุ้ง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 ทุกคนโอนโอนส่งสลิปส่งสลิปส่งสลิปอย่างเงี้ยแล้วครูอ่ะก็เข้าไปเป็นแอดมินอาจารย์ด้วยไงก็แบบไปนั่งดูแล้วแบบดูให้ฉ่ำปอดไปเลยค่ะ อย่างเงี้ยแบบอ๋อแล้วก็แบบ
ใช่ ก็ลุงก็มาเปิดโลกแบบนี้
แล้วก็ แล้วที่สำคัญคือเราอ่ะก็บอกว่าเนี่ยเราสร้าง awareness การรับรู้ในโลกของเราว่าโลกของเราเป็นแบบนี้โลกของเรามันเป็นแบบนี้ได้มันเป็นแบบนี้ได้โอเคโอเคโอเคแล้วก็นับเลยจ้ะแล้วนับทุกอันเป็นของอาจารย์เหรอ
ใช่ใช่ ใช่
ก็ช่างแต่เราอะนับว่าเป็นของตัวเอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นอะสิ่งที่เกิดขึ้นเร็วมากก็คือหลังจากที่บอกไงว่าพอมาเรียนรู้กับอาจารย์แล้วตั้งใจตอนแรกไม่ได้ตัดสินใจมาทำออนไลน์จริงจังที่พลาหายไปจำได้ไหม
อืม
คือไม่ได้คิดว่าออนไลน์มันจะทำเงินได้เพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่หลังจากที่เห็นเฮ้ย ปักหมุดทำจริงจังแค่2 เดือนก็10 ล้านเลยทุกคน
อืมเก่งมากข้อสามนะเขียนไปทุกคนตั้งจิตให้ชัดเจน ตั้งจิตให้ชัดเจนเพราะอะไรรู้ป่ะอย่างที่ผมสอนในโลกควอนตัม ผมสอนในควอนตัมไป vibration ไปกฎแห่งการ vibration คืออะไรเวลาคุณตั้งจิตปั๊บมันจะส่งสัญญาณไปในจักรวาล นี่เป็นวิทยาศาสตร์ไม่ต้องเถียง ห้ามเถียงนี่มีการห้ามเถียงด้วย ส่งมันจะมีพวกบางคนนะที่ไม่เข้าใจความรู้น้อยแต่ว่าชอบ ลัทธิจักรวาลโน่นนี่นั่นเราอย่าไปสนใจเขา เราไม่สนใจ
คือเขาคิดยังไงอ่ะเราก็ไม่ต้องต่อต้านเขานะคะเพราะว่าเขาคิดยังไงมันก็ถูกของเขา
ใช่ใช่ใช่
อยู่ที่ว่าคุณอยาก
ใช่ เขาจะได้แบบนั้นเลย
คุณอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกอยู่ทางไหนประตูของเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้แล้วแต่
ใช่ใครคิดแบบไหนได้หมดได้แบบนั้นหมดเลยถ้าคุณนะเลือกจำไว้ถ้าคุณเลือกว่าฉันจะรวยแบบเงินเข้ามาตลอดเวลา
ถูกมันก็ถูก จริง
มึงจะได้แบบนั้น
จริง
ฉันจะเอาโปรเจกต์ที่มัน เงินสบายๆ
อืม
โอเคก็มีแต่ถ้าคุณไปเชื่อโปรแกรมของคนที่พูดอย่างเงี้ยเราก็บอกว่ามันจะมีเหรอมันก็ต้องเหนื่อยกันทุกครั้งแล้วถ้าจะเปิดถ้าจะขยายใหญ่ขึ้นมันก็ต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นสิมันก็จะมีอะไรมันมี3สาขาแล้วก็จะมี5สาขามี10สาขาก็เหนื่อยขึ้นสิมันก็เป็นหลักตรรกะตรรกะแบบนั้นไม่โอเคนะทุกคนเขาจะไม่เข้าใจเขายังไม่รู้จักวิธีการทุ่นแรง
อืม
leverage นะเรื่องนี้คุณจะต้องเข้าใจถ้าคุณอยากรวยคุณต้องเข้าใจเรื่อง leverage พลังทวีซึ่งผมจะสอนวันอาทิตย์นี้ชื่อว่า
นี่เข้าเรื่องได้ด้วย
จริงๆจริงๆ
เอาจริงๆเอาจริง
คุณจะต้องเข้าใจ 27มึงเอินอัตโนมัติโอเค
โอเค โอ้โห สุดยอด
วันนี้จะให้สรุปวันนี้จะให้โปรโมชั่น2อันนะครับ
สำหรับใครที่แบบว่าทำออนไลน์ไม่เป็นเลยตั้งแต่แรกเลยนะคะแล้วก็อยากทำธุรกิจมันมีธุรกิจความรู้ด้วยนะคะคือ SMC นั่นแหละก็คือการที่เป็นเนี่ย
Superstar Millionaire Coach
Superstar Millionaire Coach คือการที่แบบเป็นครูแบบนี้แล้วทำไงให้ดังให้ปังและทำเงินได้เนาะนะคะทั้งหมดเลยใครที่ไม่รู้เลยว่าจะต้องทำยังไงทำออนไลน์ยังไงนะคะคือความรู้ในนั้นเนี่ยมันยังใช้ได้มากๆมากๆเลยนะคะซึ่งในตอนนั้นที่เรียนแป๊บเดียวเองก็ทำเงินได้นะคะ2
ของโปสเตอร์
เดือนก็10 ล้านเลยนะคะ อันนี้2อันนี้วันนี้ให้ราคาพิเศษได้ไหมคะพอล่ามาแล้ว
อันนี้สำหรับเซ็ตพอลล่านะครับถ้าเกิดใครอยากได้10คนแรกราคานี้นะครับให้เป็นราคาพิเศษเพราะปกติราคาคอร์สเราขึ้นไปถึงแสนละแล้วคุ้มด้วยผมบอกกล้าพูดเลยเพราะว่าคอร์สมันเนื้อหา complete สมบูรณ์แบบเป็นคอร์สใหญ่ของผมทั้ง2คอร์สเลยวันนี้จะให้ราคาพิเศษนะครับเซ็ตพอลล่า100 ล้าน
สำหรับเซตครูพอลล่านะคะจาก0ถึง100 ล้านโดยทำออนไลน์เป็นเลยนะคะ ชุดเซต MC จากราคาเต็ม 100,000 บาทวันนี้ให้ราคาพิเศษเลยนะคะ 39,900 บาทและดีที่สุดคือควรจับคู่กับคอร์สพันล้านออนไลน์นะคะราคาเต็ม 100,000 เหมือนกันแต่วันนี้ถ้าจัด2คอร์สนี้นะคะรวมเป็น 59,000 นั่นเอง ต้องรีบจัดเลยนะคะชุดนี้บอกเลยว่าจาก0ถึง100 ล้านมันได้จริงๆคุ้มมากๆไป CF เลย
ใครสนใจ ลงได้นะครับวันที่27นี้มาเจอตัวนะครับหรือจะเรียนเป็นออนไลน์ก็ได้นะครับคนส่วนใหญ่เรียนเป็นออนไลน์นะครับก็แล้วแต่ถ้าอยากจะมาเจอหน้าหล่อๆก็ มาได้นะครับคอร์สนี้ตอนราคาคอร์สละ 24,900 เหมือนกันนะครับแล้วคอร์ส 24,900 แต่ว่าถ้าเกิดใครซื้อวันนี้2คอร์สนะ
21
21ทางลัดสร้างเงินอัตโนมัติใช่ชื่อนี้แหละ21ทางลัดสร้างเงินอัตโนมัตินะครับเป็นวันที่28นะครับ
ว้าวติดกันเลย
ใช่แต่ว่าเป็นออนไลน์เรียนเป็นออนไลน์ดีกว่าทุกคนไม่ต้องมา
โอเค
เรียนออนไลน์ถูกกว่าด้วย
เออ
โอเคนะครับ 19,900 อ่ะถ้าวันนี้ให้ราคาพิเศษนะครับเซ็ตบัณฑิตนะครับถ้าซื้อ2คอร์สเลยคอร์สละ 16,900 เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ